สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ altcoin เพียวๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ethereum Flow Theta Quant MakerDAO BNB นะครับแล้วก็มี เอ็น เอฟ ที ที่ตอนนี้เติบโตอย่างรุนแรงในขณะนี้คิดว่าเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบในโลกคริปโตยังไงห้ามพลาดกันเลยนะรวมถึง Top ห้า altcoin ที่ควรจับตาในสัปดาห์นี้มาแบ่งปันกันด้วยนะครับผมโอเคอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันนะครับยังไงผมขอเวลา สอง วินาที ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นในเรื่องของชาร์ต Altcoin Season Wave กันก่อนเลยแล้วกันนะครับจากทาง Stock Money L นะครับก็เป็นข้อมูลนึงที่ค่อนข้างดีเนาะก็เลยได้เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆกันนั่นเองนะครับก็เป็นในเรื่องของ Alt Season ที่ตอนนี้มันผ่านในช่วงที่เป็น Double Top อันนี้เป็นเป็นชาร์ตที่เป็นอารมณ์เหมือน Set Index บ้านเราอะประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เป็น Double Top เนาะก็คือเกิด Double Top เหมือนในตอนปี สองพันสิบแปด ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ Double Top ช่วงนี้ก็ Double Top แล้วก็ราคาย่อลงมาแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ร่วงลงมาถึงจุดที่เท่ากับครั้งที่แล้วแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนที่ ตลาดคริปโตเติบโตขึ้นเนี่ยก็โตหรือว่าแนวความชันเนี่ยอยู่ที่ราวๆเจ็ดองศานั่นเองนะสำหรับตัว oscillator อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ต้องรอดูนะครับผมว่ามันเกิด low ตรงนี้แล้วเนี่ย จะกลับขึ้นมาได้แล้วหรือยังนะครับอันนี้สำหรับ altcoin เนาะก็หมายถึงว่าตลาดคริปโตโดยรวม ถ้ามันเป็นแบบนี้หรือว่า เหมือนครั้งก่อนหน้าตอนปี สองพันสิบเก้า ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับถ้ามันทับประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยนั่นแหละนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับเข้าไปศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองกันนั่นเองนะครับ altcoin season อาจจะ มาแล้วหรือไม่นะครับอันนี้ต้องรอจับตาแล้วก็ต้องรอดูนะว่าตลาดมันจะเฉลยออกมายังไงนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าเราดูในเรื่องของราคา Ethereum นะครับเรียกได้ว่าข้อมูลจากทางคุณแจ็คกี้นะโอ้โห ราคา เหมือนเป๊ะๆกับในช่วงตอนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่ามี distribution phase นะครับ redistribution แจกจ่ายอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มีโซน accumulation เนาะหรือว่าโซนเก็บของนั่นแหละนะครับหรือว่าโซนปรับฐานกรอบตรงนี้นะครับสีเขียวตรงนี้เนาะแล้วก็โซน re-accumulation หรือว่า break ขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะ break ขึ้นไปได้แบบนี้เหมือนตอนช่วง DeFi Summer ปี สองพันยี่สิบ หรือไม่นะครับอันนี้ผมก็คงจะตอบไม่ได้นะต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ชาร์ตเหมือนกันเป๊ะๆนะฮะอันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วก็ฟังหูไว้หูอย่าเชื่อใครทั้งนั้นนะครับแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เป็นเรื่องจริงที่กำลังจะเกิดก็คือเป็นเรื่องของ The Merge นะครับที่มีโอกาสที่จะมาได้ราคา Ether ช่วงนี้ได้หรือไม่นะครับก็ต้องรอดูนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเฟสสุดท้ายก่อนที่จะปรับเป็น Proof of Stake แล้วนั่นเองตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เป็นการ test อยู่เนาะซึ่งการปรับหรือว่าการเปลี่ยนในเรื่องของตัว The Merge เนี่ย <coughs> ขอไปครับก็จะทำในเรื่องของตัว Energy Consumption นะครับหรือว่าการใช้พลังงานในการขุดเนี่ยลดน้อยลงกว่า เก้าสิบเก้า จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันยังไงนะครับ พลังงานมันลดแล้วมันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเรานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วโอเค เราอาจจะที่จะไม่ได้สนใจใช่ไหมแต่บางทีบริษัทนักลงทุนต่างๆ หรือว่าเม็ดเงินจากรายใหญ่การที่เข้ามาลงทุน กับสิ่งที่มันไม่รักโลกเนี่ยมันเป็นธีมถูกต้องไหมถ้ามาลงทุนกับธีมที่ไม่รักโลกเนี่ยบางทีมันจะทำให้ อาจที่จะไม่ได้รับผลประโยชน์ในด้านของภาษี ได้รับผลประโยชน์นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีข้อกำหนดต่างๆเนาะซึ่งโอเคถ้ามันรักโลก หรือว่าถ้ามันใช้พลังงานที่ลดน้อยลงไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ความกังวลหรือว่าเม็ดเงินมีโอกาสหลั่งไหล ได้อย่างสบายใจนั่นแหละนะครับแต่ก็ที่นี้นั้นเราไม่รู้นะว่ามันจะหลั่งไหลมาจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่มันจะเป็นเชิง positive ละกันกับในด้านของการลงทุนสำหรับบริษัทที่กังวลในด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับประกอบประกอบกับก่อนหน้านี้เนาะทาง ซี อี โอ ของทาง BitMEX นะครับคุณอาร์เธอร์เฮเนาะที่ได้ทำข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะฮะว่ามองว่า Ethereum มีโอกาสถึง ห้าพัน เหรียญในช่วงต้นปีหน้านั่นแหละนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake หรือว่า The Merge ที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่แหละนะครับผมซึ่งการ เปลี่ยนเป็น The Merge เนี่ยมันจะทำให้ eth ที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยอัตราการผลิตลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เขามองว่ามันจะมา drive ราคา หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ามันถูกผลิตออกมาน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ demand supply ถูกต้องไหมก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดแบบนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของเฟดนะครับที่มีโอกาสที่จะ มีนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจ กันใน คราวหน้าหรือว่า อีกสักพักหนึ่งหรือว่ารอให้เศรษฐกิจมันแบบไม่ไหวก่อนแล้วก็อาจจะมีนโยบายที่ผ่อนปลนแล้วก็ทำให้มีการ print money หรือไม่อันนี้เขาบอกแบบนั้นนะ money printing นะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดแบบนั้นเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เขามองแบบนี้นะสำหรับทาง ซี อี โอ ของ Exchange เจ้าดังอย่าง BitMEX นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าว เอ็น เอฟ ที กันบ้างนะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้มานานแล้วนะว่า เอ็น เอฟ ที พุ่งกว่า หกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน Daily Volume เนาะหรือว่าโอ้โหเติบโตมาค่อนข้างแรงนะครับโปรเจกต์นั้นก็คือ Crypto Digbud นะครับ Crypto Digbud นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าใน Volume ในการเทรดที่ OpenSea เติบโตนะครับ กว่า หกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้แซงโปรเจกต์ top top ถ้าเราดูอยู่ในอันดับสองนะครับผมแซงแบบโอ้โหขึ้นไปอยู่อันดับสองครับเพื่อนๆ โหอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ floor price เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก นั่นเองนะครับผมซึ่งก็สูงกว่าโปรเจกต์เก่าๆเก่าๆอยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะในณขณะนี้นะสำหรับตัว Crypto Digbud นะครับถ้าเราดู Activity ก็ ยี่สิบสี่เนี่ยยี่สิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมาคือแบบซื้อเรื่อยๆเลยนะครับผมซื้อเรื่อยๆเลยสำหรับในณขณะนี้ยังไงแล้วถ้าใครจะเข้าไปลุยยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมก็อย่างเช่นเคยนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับซึ่งช่วงปลายเดือนที่แล้วราคา floor price ก็อยู่เฉลี่ยราวๆหนึ่งจุดกว่าๆเนาะ eth นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สามจุดหก เติบโตมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาไม่กี่วันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้เงิน ไปด้วยละกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในข่าวที่มาขัดเกลาสักนิดหนึ่งขัดเกลานะ หมายถึงว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีในเรื่องของ พฤติกรรมของ Ethereum Long นะครับผมรู้ว่า Whale ที่เปิดในเรื่องของ Long Position ตอนนี้ drop ลงไปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางคุณจอร์จเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยอาจที่จะมีการ correction ระยะสั้นๆหรือไม่นะครับ เพราะถ้าเราดูไม่ว่าครั้งไหนก็ตามที่ Ethereum Whale ที่ได้ long แล้วก็ปิดหรือว่าลด position ลงไปเนี่ยถ้าเราดู ลดปุ๊บราคาร่วง อันนี้ตอนปลายปีนะ อันนี้ตอนปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ครั้งนี้ Ethereum long ปิดหรือว่าลดลงไป ราคา peak ขึ้นมาแล้วก็ร่วงต่อ ครั้งนี้ก็เริ่ม drop ลงไปนะครับ ไม่รู้ครั้งนี้จะร่วงหรือว่าจะขึ้นนะครับ ซึ่ง whale ต่างๆ เหล่านี้อาจจะคิดผิดก็ได้นะครับ ว่าก่อนหน้านี้ทาง ARK Invest ก็ยังได้เทขาย Coinbase ถูกต้องไหมแล้วก็ ราคาขึ้นหลังจากนั้นไม่นานเลยนะครับผมเพราะว่าพอเทขายปุ๊บเทขายกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านหุ้นเนี่ย หลังจากนั้น Coinbase จับมือกับ BlackRock เพื่อที่จะ offer service แล้วก็บริการให้กับสถาบันการเงินนะฮะก็เลยได้ทำให้หุ้น Coinbase พุ่ง วันหนึ่งกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยเรียกว่าพุ่งแสกหน้า ARK Invest หรือว่าพุ่งแสกหน้ารายใหญ่ๆอยู่พอสมควรนะฮะก็ต้องรอดูว่าจะพุ่งแสกหน้า whale ต่างๆ เหล่านี้หรือไม่นะครับผมโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Tiffany กันบ้างนะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำเจ้าดังของโลกเลยก็ว่าได้เนาะที่ก่อนหน้านี้ใครที่มีCryptoPunk นะครับก็ให้ไป ทำในส่วนของตัวจี้ตัว สร้อยตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งราคาก็อยู่ราวๆสักล้านกว่าบาทต่อชิ้นนะครับผมซึ่งก็มี limited อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นนะฮะก็หมดเรียบร้อยเนาะซึ่งก็ได้เงินราวๆสัก สิบสองจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า สี่ถึงห้าร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าคนรวยยังเยอะอยู่นะครับนะคนรวยก็รวยนะครับคนรวยก็รวยตลาดเป็นแบบนี้ก็รวยไม่มีปัญหานะครับผมทีนี้จะเราไปดูในเรื่องของ BNB กันบ้างนะครับผมก็ถือว่าช่วงนี้ outperform เหรียญต่างๆ ที่เป็น smart contract platform เหมือนกันนะหรือว่าตัว layer one ต่างๆ นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะส่วนหนึ่งที่เติบโตแซงชาวบ้านเขาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเกม ผมมองว่า บี เอ็น อ่า Binance Smart Chain คนน่าจะชื่นชอบในการเข้าไป ใช้งานเล่นเกมต่างๆ ด้วยนะฮะหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ชอบที่จะมาทำอยู่บน Binance Smart Chain นะครับซึ่งก็เห็นมีดังๆอยู่หลายโปรเจกต์เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูเนาะก็ที่ดังๆก็คือ Era เจ็ด Game of Truth นะครับ อันนี้ผมไม่เคยได้เข้าไปเล่นเลยเนาะก็ถ้าใครเล่นเกมอะไรที่อยู่บน chain Binance ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะฮะ แล้วก็มี X World Game Binary X เออผมเห็น Binary X เหรียญก็เหมือนจะขึ้นเลยนะครับ เราลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง chain ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในเชิงของตัวเกมนะครับ เพราะว่า quarter ที่ผ่านมาเติบโตขึ้นกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะในเรื่องของ Daily Active User นั่นเองนะครับนะก็ถือว่า ต้องรอดูจับตากันต่อไปนะครับ รวมถึงนะครับข้อมูลจากทาง Messari นะครับก็ได้พูดถึงนะว่าอนาคตในเรื่องของ Binance เนี่ยก็เตรียมที่จะทำในเรื่องของตัว ซี เค Rollup นะครับหรือว่ากำลังเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นกระแสในช่วงนี้สำหรับตัว Layer สองถูกต้องไหมซึ่งทาง Binance ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในตัว roadmap ของเขาเนี่ยคาดว่าประมาณ คิว สาม คิว สี่ ปีนี้นะครับผมน่าจะมีในเรื่องของตัว ซี เค Rollup Sidechain ออกมาให้ได้ใช้งานกันนะครับ ซึ่งธุรกรรมในการทำเนี่ยก็อยู่ราวๆหนึ่งหมื่น transaction ต่อวินาที ผมคิดว่าเพียงพอมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ใช้กัน คือ คือช่วงที่มันแออัดมากๆ Binance ก็ยังทำได้ดีอยู่นะ อาจจะมีบางครั้งที่มันแบบค้างๆช้าๆบ้างถูกต้องไหมแต่ถ้าเทียบกับหลายๆที่ผมคิดว่า BNB ถือว่าทำได้ดี แล้วก็ chain ของเขาทำได้ค่อนข้างลื่นไหล คนค่อนข้างชื่นชอบนะครับ โดยเฉพาะเกมเมอร์เนาะซึ่งถ้าเป็น Binance Smart Chain ก่อนหน้านี้ที่มีเกมดังๆก็คือ Crypto Mine ถูกต้องไหมโอ้โหเรียกได้ว่าคนเข้าไปใช้งานกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อยากที่จะให้เกมต่างๆเหล่านั้นกลับมานะ ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะฮะ Farmer World ผมก็รอวันกลับมาอยู่นะครับ ใครมีเกมอะไรน่าเล่น คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับ เรียกได้ว่าตอนนั้นซื้อรถขุดทองไปยับเลยนะครับ ยับเลยนะฮะ ก็ถือว่าปลายปีนี้น่าจะได้เห็นอะไรดีๆแหละสำหรับตัว Sidechain Scaling บน Binance Smart Chain นั่นเองนะครับผม หรือว่า BNB ZK Rollup นะกำลัง test อยู่ในช่วงช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ไม่ใช่ว่า Binance ทำ chain มาแล้วจะหยุดอยู่แค่นั้นเนาะก็ยังพัฒนาเพิ่มมากขึ้น พัฒนาเพิ่มมากขึ้นได้เรื่อยๆนะครับผมก็ต้องจับตาแหละ แล้วก็ในณขณะนี้ถ้าเราดูในเรื่องของ Market Cap ของ Binance ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ ห้า แล้วนั่นเองนะครับผมใหญ่ที่สุด รองจาก Ether นะไม่อยากที่จะให้มองข้ามนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึง Binance กันสักเท่าไหร่เลยนะรวมถึงมีการ burn ทุกๆ quarter นะครับ ซึ่งตอนนี้ burn แล้วรวมๆกว่า เจ็ดร้อย กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะสำหรับการ burn เหรียญ BNB นะครับ ตอนนี้ก็ burn มา สิบเก้า ครั้งแล้วนั่นเองนะครับ สองหมื่น กว่าล้านบาทเนาะที่ทำการ burn ไปนะฮะ ก็ถือว่า burn ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีการใช้งานในตัวบล็อกเชน BNB ที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะมีการ burn ที่เยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการ ใช้งาน Binance ที่เติบโตเพิ่มมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะทำให้มีการ burn ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ดีสำหรับเหรียญ BNB ในณขณะนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ Top ห้า คริปโตจากทาง Cointelegraph นะครับในสัปดาห์นี้ที่ต้องจับตามองเนาะก็มีอยู่ ห้า ตัวนะครับผม Bitcoin Flow Theta คิว เอ็น ที MakerDAO นั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของตัว Technical เพียวๆเนาะตอนนี้ถ้าเราดูนะฮะคือเขาก็วัดในเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน ตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนั่นเองนะครับโอเค Bitcoin ทำแล้ว เอ่อ Flow ตัดขึ้นมาแล้วโค้งแล้ว เอ่อ Theta หรือว่าทำในเรื่องของ Metaverse เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็ตีโค้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ คิว เอ็น ที Quant ก็ตีโค้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็หน้าตาจริงๆคล้ายๆกันส่วนใหญ่นะ เพราะว่าตลาดคริปโตพอ Bitcoin มันขึ้นปุ๊บเม็ดเงินต่างๆก็โดนสาดเข้ามา คือบางคนเขาลงทุนแบบ เป็นเป็นกองอะไรแบบนี้เนาะ มันก็สาดเข้าไปในทุกๆเหรียญนะครับ มันก็เลยได้ทำให้มันโต มันก็โตพร้อมๆกัน <laughs> ประมาณนั้น ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเหรียญต่างๆเหล่านี้ ห้า เหรียญนี้ ทาง CoinTelegraph จะคิดผิดคิดถูกในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับเรื่องของ เอ แวค ตอนนี้ในเรื่องของตัวธุรกรรมก็ทำ high สูงสุดกว่าหนึ่งล้านสามแสนธุรกรรมนะครับในขณะนี้แล้วก็ชาร์ตทำทรงในเรื่องของตัว Cup and Handle ไปเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งได้โพสต์ไปในตัว Community เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า เอ แวค ก็ไม่อยากที่จะให้มองข้ามนะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่ง chain ที่ มีเม็ดเงินต่างๆเนี่ยอยู่ในลำดับที่รู้สึกว่าที่ สี่ รองจาก Tron แล้วก็รองจาก Binance นั่นเองนะครับแซง Solana นะ ก็ต้องรอดูว่า เอ แวค จะเกิดความคึกคัก ใน Ecosystem ของเขาได้หรือไม่นะครับ แต่ในแต่ที่แน่ๆธุรกรรมค่อนข้างเติบโตมาเป็นล้านในณขณะนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูในเรื่องของหนังสือ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin นะครับที่ผมได้ทำการรวบรวมมาแล้ว ยังไงอย่าลืมกดสั่งลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะแล้วก็คนที่สั่งในตอนนี้สามารถที่จะรับเนื้อหาการอัปเดตได้ในอนาคตลิงก์เดิมเลยแหละ กดเข้าไปมันจะมีเนื้อหาเพิ่มเข้ามาให้เรื่อยๆนั่นเองไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเพิ่มนะครับยังไงรีบเข้าไปสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ